إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله أحسن الحج حج محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ครับก่อนอื่นผมก็จะใคร่ขอเตือนตัวของผมเอง และพี่น้องผู้ร่วมศรัทธา ทุกคนนะครับ ให้ตั้งมั่นอยู่บนความตักวา ความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา การตักวานั้นก็คือการที่เราต้องทำในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้กับเรา ทุกอย่างนะครับพระองค์ทรงใช้แล้วก็ละเว้นออกห่างจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม ห้ามว่าต่างๆเรื่องของทุกอย่างที่พระองค์ทรงห้าม เราก็ห่างแล้วก็ รวมไปถึงสิ่งที่มันเกินเลยนะครับ เพราะสิ่งที่เกินเลยนั่นก็เป็นสิ่งที่บาป กุลลุบิดอะตินดอลาละ กุลลุดอลาละตินฟินนา เพราะฉะนั้นแล้วตามหลักฐานชัดเจนดอลาละทั้งหมดนะครับเราต้องห่างเกินเลยครับของเรานะครับทุกอย่างที่เป็นบิดอะห์เราต้องไม่กระทำเราก็ทำสิ่งที่เป็นบิดอะห์นั้นก็เหมือนเราเกินเลยรอซูล นำสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราซูลไม่ได้ทำเราทำนะครับ เป็นสิ่งที่ หลงผิดนะครับ ครับ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับ ความการตักวานั้น มันเป็นสิ่งที่ครอบคลุมคำสั่งเสียและรากฐานของความสุขทั้งหมด เอาไว้นะครับ มันคือคำสั่งเสียตั้งแต่ชนยุคแรกๆจนถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และบรรพชนชาวสลัฟ ชาวสลัฟคือชนรุ่นแรกซอฮาบะห์ของท่านรอซูลและก็ตาบีอีนตาบิตามีนคือสามร้อยปีแรกนะครับหลังจากท่านรอซูลนะครับ ดังที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานที่ว่า วะละกัดวัศซัยนัลลซีนะอูตุลกิตาบะมินกับลิกุมวะอียากุมอันิตตะกุลลอฮ์ ซูเราะห์อันนิสาอายะห์ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ความว่า แท้จริงเราได้สั่งเสียไว้แก่บรรดาผู้ที่รับคัมภีร์ คัมภีร์ต่างๆของพระองค์นะครับ ก่อนจากพวกเจ้าและพวกเจ้าด้วยว่าจงยำเกรงอัลลอฮ์เถิด คนรุ่นก่อนนี้นะครับตั้งแต่บรรดานบีคือลูกหลานนบีอาดัมบรรดานบีก่อนจากนบีมุฮัมมัดของเรา อัลลอฮ์ก็สั่งเสียให้พวกเขานั้นยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะครับ พึงรู้เถิดว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่และจำเป็นบนบ่าทุกคนคือการยืนหยัด การยืนหยัดในการเชื่อฟังต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อยู่บนเส้นทางแนวทางที่เที่ยงตรงไม่เฉยเฉยและก็เอนเอียงออกจากแนวทางที่เที่ยงตรง แนวทางที่ถูกต้องนะครับดังพระองค์ทรงตรัสเอาไว้ในอัลกุรอานว่า ฟัสตะกีมูอิลัยฮิวัสตัฆฟิรูฮุ ฟุซิลัตอายะที่เจ็ดอายะที่หกดังนั้น จงมุ่งตรงสู่พระองค์เถิดและจงขออภัยต่อพระองค์ ยึดมั่นเรายึดมั่นเรายืนหยัดนะครับ แล้วก็พระองค์ทรงตรัสไว้ว่าอินนัลลซีนะกอลูร็อบบุนัลลอฮุซุมมัสตะกามูฟะลาคอฟุนอะลัยฮิมวะลาฮุมยะฮซะนูน แท้จริงบรรดาผู้ที่กล่าวว่า พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคือพระเจ้าของพวกเรา นะครับแล้วพวกเขาก็ยืนหยัดยืนหยัดหมายถึงปฏิบัติ ปฏิบัติคุณงามความดีสิ่งที่ถูกต้องต่างๆตามคำกล่าวนั้นพอเรายืนยันด้วยกับลิ้นของเราแล้วเนี่ยว่าเราศรัทธาในอัลลอฮ์อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ เราต้องปฏิบัติตามคำสั่งจาด้วยตามคำกล่าวนั้นๆจะไม่มีความหวาดกลัวใดๆแก่พวกเขาและพวกเขาก็จะไม่เศร้าสลดเสียใจ เราทำตามที่เรายืนหยัดยืนยันในคำพูดของเราแล้วเนี่ยปฏิบัติความดีเราก็ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องสลดใจไม่ต้องกลัวอะไรทั้งสิ้น ซูเราะห์อะห์กอฟอายะห์ที่สิบสามนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของการยืนหยัดอยู่บนคำสั่งของเรา พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยเป็นบุคคลที่กระตือรือร้น ระมัดระวังที่จะคอยถามถึงสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อพวกเขา ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า คือสมัยที่รอซูลุลลอฮ์เนี่ยบรรดาซอฮาบะห์ก็ต้อง คอยระวังเลยนะครับกระตือรือร้นในการทำความดี นะถามท่านรอซูลุลลอฮ์ว่ามีอะไรไหมที่เป็นเรื่องของความดีต่างๆนะครับ ครั้งหนึ่งนะครับท่านซุฟยานบินอับดุลลาห์อัลอัสซะกอฟีรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวถามท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า กุลลีฟิลอิสลามิกอลันลาอัสอะลุอันฮุอะฮะดันบะดะ มีบางริวายะห์ก็เขียนว่ากอยรอกนะครับกอยรอกะหมายถึงอื่นจากท่านแล้วเนี่ยความหมายก็คือว่ากุล จงกล่าวจงกล่าวต้อง กุลบอกฉันดิ ให้นบีบอกเขาว่า บอกเขาว่าโดยที่ ได้โปรดบอกฉันทีด้วยคำพูดในอิสลามโดยที่ฉันไม่ต้องไปถามเรื่องนี้กับคนใดคนหนึ่งหลังจากท่านแล้ว หรืออื่นจากท่านอีกแล้วคือถามท่านนบีก็จบเลยท่านนบีก็ตอบว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบว่าจงกล่าวเถิดว่าฉันศรัทธาต่ออัลลอฮ์กุลอามันตุบิลลาฮิซุมมัสตะกีมซุมมัสตะกีมแล้วก็จงยืนหยัดปฏิบัติตามคำสั่งสอนนั้นๆคำกล่าวนั้นๆนี่ถ้าศรัทธาในอัลลอฮ์แล้วอามันตุบิลลาห์ศรัทธาในอัลลอฮ์ก็ปฏิบัติด้วย เรารวมกันสองอย่าง เราไม่ใช่ว่าศรัทธากันแต่ปากอย่างเดียวนะครับแล้วไม่ปฏิบัติไม่ก่อคุณงามความดีเลย หวังว่าเมื่อเรานะครับบางคนก็มีความหวังว่าเมื่อเราทำมาหากินในโลกดุนยานี้มีเงินมาก หวังว่าลูกหลานทำบุญให้เรา ทำบุญให้กับเรา นะครับหรือไม่ก็ไปทำนู่นทำนี่ให้เป็นซอดาเกาะห์ ไม่ใช่นะครับอันนั้นแค่สิ่งประกอบสิ่งประกอบเอง ความถูกต้องมันอยู่ที่เราเองต้องทำนะครับเพราะว่าการละหมาดฟัรดูนี้เฉพาะตัวบุคคล ไม่ใช่ว่าจะฝากใครทำได้ นะครับไม่ใช่ว่าเรื่องมันต้องฝากเอาฝากเพื่อนสนิททำฝากลูกหลานทำ ฟัรดูเราทำเองเรื่องของละหมาดห้าเวลาเป็นฟัรดูทุกคนต้องทำหมด เรื่องของบวชในเดือนรอมฎอนปีที่มีสามสิบวันต้องทำเองเหมือนกันจะฝากโต๊ะปูนลากข้าวสารให้กับเรา ทำได้นะครับมันไม่ได้นะครับเพราะเรื่องต่างๆเป็นฟัรดูฟัรดูก็เป็นฟัรดูฟัรดูไอฟัรดูกิฟายะแยกกันไป เราจะหวังว่าเราช่วง แต่งงานทำเงินเราเยอะ สร้างฐานะละหมาดเมื่อไรละหมาดในเวลาเราสายมั่งอะไรมั่ง ไม่ให้ความสำคัญกับเรื่องของเราหาแต่เงินอย่างเดียวพอเงินได้มาก็ไปทำบุญเพื่อล้างบาปนั้นมันไม่ใช่นะ เรื่องฟัรดูต้องทำเองนะครับเราอยู่ที่ตลาด ก็ต้องหาเวลาไปละหมาด ละหมาดห้าเวลาให้ครบละหมาดนะแป๊บเดียวเองมันไม่ได้นานอะไรเลยทิ้งแผงไว้สักหน่อยหนึ่งไปละหมาดนะครับอัสรีมักริบก็ทิ้งเวลาไป อย่าเป็นผู้ที่ขาดทุนวัลอัสรีอินนัลอินซานะลาฟีคุส นะครับอัลลอฮฺสาบานกับวัลอัสรีแท้จริงมนุษย์นั้นเกิดมาขาดทุน ถ้าไม่ทำความดีนี่ขาดทุนหมดเลยนะครับเราจะเป็นอย่างนั้นนะครับเป็นคนที่ตั้งใจศรัทธาในอัลลอฮ์อย่างที่นบีพูดไว้กุลอามันตุบิลลาฮิซุมมัสตะกิมแล้วก็ศรัทธาในอัลลอฮ์แล้วก็ปฏิบัติความดีด้วยนะครับ หะดีษนี้รายงานโดยท่านอิหม่ามมุสลิมนะครับ หะดีษบทนี้บอกแก่เราว่า จงกล่าวออกมาด้วยความมั่นใจอย่างแน่วแน่ฉันศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงยึดมั่นในคำกล่าวนั้น โดยขณะเดียวกันก็ต้องยืนหยัดยืนหยัดหมายทำความดีนะครับ ในข้อกำหนดของศาสนาเอาไว้ทุกประการทั้งที่เป็นบทบัญญัติและข้อห้ามต่างๆและพระองค์ได้ทรงตรัสบอกข่าวดีอ่ะถ้าเราทำความดีแล้วล่ะ เรา เราเราอามันตุบิลลาห์ศรัทธาในอัลลอฮ์แล้ว ปฏิบัติความดีแล้วอัลลอฮ์ก็แจ้งข่าวดีเราว่า อินนัลลซีนะกาลูร็อบบุนัลลอฮุซุมมัสตะกามู ตะตะนัซซะลุอะลัยฮิมุลมะลาอิกะฮ์อัลลาตะคาฟูวะลาตะฮซะนู วับชิรูบิลญันนะติอัลลตีกุนตุมตูอะดูน ฟุซิลัตอายะที่สามสิบ แท้จริงบรรดาผู้กล่าวว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือพระเจ้าของพวกเรา แล้วเขาก็ยืนหยัดตามคำกล่าวนั้น มาลาอิกะฮ์จะลงลงหาพวกเขา โดยกล่าวกับพวกเขาว่า พวกท่านอย่าหวาดกลัวและอย่าเศร้าสลดใจ แต่จงต้อนรับข่าวดีคือสวนสวรรค์ซึ่งพวกเจ้า ได้ถูกสัญญา เจ้าถูกสัญญาไว้เนี่ย เราทำความดีศรัทธาในอัลลอฮ์และทำความดีเสร็จแล้วไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจ บางคนมีเศร้าโศกเสียใจเรื่องความดี เราทำตัวแปลกผู้หญิงผู้พิจาร ไปในไปทำงานมั่งอะไรมั่งเขาว่าเราแปลกประหลาดเป็นคนแปลกประหลาด แล้วก็ต้อง นะครับอดทนกับคำกล่าวเหล่านั้นอย่าไปเศร้าเสียใจกับมัน กับคำกล่าวเหล่านั้นว่าเราเป็นตัวประหลาด คุมฮิญาบเหลือแต่ตามั่งเป็นมุสลิมใส่หมวกในเวลาละหมาดก็มาละหมาดมั่งบางคนมาแกล้งดู แอบดูเรา เราต้องศรัทธาเราแท้จริงแล้วก็ทำทำเลยครับ แล้วเราก็จะบอกข่าวดีเราไม่ต้องเศร้าโศกเสียใจไม่ต้องใครจะว่าเราแปลกแยกไม่ได้ทำอะไรแปลกประหลาดแปลกประหลาดเขาเลยปกติความศรัทธาเรามีเราก็ทำ เราไม่ศรัทธาเราก็ไม่ทำ เราเป็นบางคนนะครับไม่ทำความดีอะไรเลยนะ เจอนู่นเจอนี่ก็ทำเจอตังหล่นเก็บออกมาเป็นของตัวเองเลยนะครับคนดีเนี่ยเจอเก็บเจอก็ไปแจ้งข่าวเขาบอกคนบอกคนนี้เขาไม่ทำสิ่งที่มันบาปทั้งหมดเนี่ยครับเป็นคนดีแล้วก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเศร้าเสียใจอัลลอฮ์บอกข่าวดีกับเราแล้ว นะครับ การยึดอยู่บนแนวทางที่ถูกต้อง แนวทางถูกต้องนะ คือการยึดอยู่ว่าเราเนี่ยทำตามในสิ่งที่พระองค์ทรงใช้เรา ใช้ทำอะไรล่ะความดีต่างๆทั้งหมดเลยนะครับเรื่องละหมาดเรื่องซะกาตเรื่องบวชเรื่องฮัจญ์ถ้ามีความสามารถอันนั้นเป็นความดีทั้งหมด แล้วก็ออกห่างไกลจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้าม ห้ามต่างๆล่ะห้ามกินเหล้าห้ามเสพของมึนเมา ห้ามผิดลูกผิดภรรยานอกจากคนที่แต่งงานด้วยอันนี้ก็เป็นข้อห้ามก็ออกห่างมานะครับเสร็จแล้วเพื่อเราออกห่างจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามทำความดีออกห่างทรงห้ามแล้วก็หวังในผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ด้วยนะครับ คือการอะกีดะห์ถูกต้องของพวกซะลัฟอย่างพวกซุนนะห์ ต้องหวังในผลตอบแทนจากอัลลอฮ์ด้วยว่าอัลลอฮ์ตอบแทนให้กับเราในวันในวันกิยามะห์ทำดีแล้วได้ดี ได้สวงสวรรค์เป็นผลตอบแทนนะครับเพราะเรากิยามะห์เราต้องส่งสอบสวนจากอัลลอฮ์ ทำดีอาได้ดีนะครับไปสู่ที่ดีทำไม่ดีล่ะมันถูกลงโทษอันนี้เรายืนจากต่างๆต่างๆเราก็ทำดีความชั่วเราก็ออกมานะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับ การยึดมั่นนั้นเขาบอกว่ามันมีหลักเกณฑ์อยู่สองหลักเกณฑ์ใหญ่ๆด้วยกัน อันแรกก็คือ นะครับลิ้นอันที่สองก็คืออันแรกคือหัวใจ หัวใจของเราเนี่ยคืออีหม่านมาจากใจ และอย่างนึงก็คือลิ้น สองหลักใหญ่ๆเลยความศรัทธาความยึดมั่นจะเป็นลิ้นและหัวใจของเราเองนะครับ จากหะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่กล่าวว่ารายงานจากท่านอานัสบินมาลิกรอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าลายัสตะกีมุอีมานุอับดิน ฮัตตายัสตะกีมุกอลบุฮู วะลายัสตะกีมุกอลบุฮูฮัตตายัสตะกีมุลิซานูฮูนะครับ บ่าวคนหนึ่งนะครับความว่าบ่าวคนหนึ่งเขาจะไม่ถูกนับว่ายืนหยัดอยู่บนอีหม่าน จนกระทั่งเขายืนหยัดด้วยหัวใจของเขาและบ่าวคนหนึ่งจะไม่ถูกนับว่ายืนหยัดด้วยหัวใจของเขาจนกระทั่งเขายืนหยัดด้วยลิ้นของเขา ลิ้นบอกว่าลิ้นศรัทธาด้วยกับลิ้นอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ อัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลการกล่าวปฏิญาณตนนี่คือการศรัทธาด้วยลิ้น เสร็จแล้วปฏิบัติต่างๆอิบาดะห์ทั้งหมดนะครับ หะดีษนี้รายงานโดยท่านอิหม่ามอะห์มัดรอวาฮุอะห์มัด ลิ้นกับหัวใจเนี่ยแยกออกจากกันไม่ได้ขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปก็ไม่ได้เลยเพราะว่าสองอย่างนี้เชื่อมโยงผูกติดกัน ลิ้นคืออวัยวะ นะครับคือสิ่งที่คือสื่อถึงสิ่งที่อยู่ภายในจิตใจ ลิ้นคือสิ่งที่แสดงออกถึงการมีอีหม่านและการปฏิเสธศรัทธานะครับ ส่วนเรื่องของการยืนหยัดด้วยหัวใจนั้นคือการสร้างอีหม่านต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการมีเตาฮีดที่บริสุทธิ์เตาฮีดที่ถูกต้องนะครับการเกรงกลัวแล้วก็ ความเกรงกลัวแล้วก็ความยำเกรงนะครับการมอบหมายอย่างเชื่อมั่นรักต่ออัลลอฮ์และรักในสิ่งที่พระองค์ทรงรัก จากการงานและคำพูดต่างๆการดูแลรักษาขัดเกลาหัวใจ โดยการชำระล้างให้มันบริสุทธิ์ถ้าหัวใจดวงถ้าหัวใจดวงนั้นนะครับดวงใจดวงนั้นตั้งตรงอยู่ในสภาพที่ยืนหยัด ยืนหยัดต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยอวัยวะอื่นๆก็ตามไปด้วยหมายถึงหัวใจของเราเนี่ยถ้ามีอีหม่านที่มั่นคงมั่นคงศรัทธาในอัลลอฮ์อย่างแท้จริงแล้วร่างกายต่างๆทุกส่วนก็ตามไปจะเป็นมือแขนขานะครับตาต่างๆเพราะทุกอย่างนั้นสั่งลงมาจากหัวใจของเรา หัวใจเราควบคุมทุกอย่างหมดนะครับเหมือนกับว่าปากเนี่ยเป็นบ่าวแต่ว่าลิ้นเป็นนายในการควบคุมทุกอย่างหมด นะครับ จากหะดีษที่ว่านะครับ อะลาวะอินนะฟีญะซะดิลมุดฆะ อิซาศอละฮัตศอละฮัลญะซะดุกุลลุฮู วะอิซาฟะซะดัต ฟะซะดัตญะซะดูฮูฟะซะดัตกุลลุฮูฟะซะดะกุลลุฮู ฟะซะดัตญะซะดะกุลลุฮูอะลาวะฮิยะอัลกอลบุนะครับ พึงทราบเถิดว่าในร่างกายเรานั้น มีก้อนเนื้อก้อนหนึ่งนะครับมีก้อนเนื้อก้อนหนึ่ง ถ้าส่วนดังกล่าวดีร่างกายทุกส่วนก็จะดีตามไปด้วยแต่ถ้าส่วนดังกล่าวนั้นไม่ดีร่างกายส่วนอื่นก็จะไม่ดี ตามไปด้วยก้อนเนื้อที่ว่านั้นก็คือหัวใจถ้าหัวใจเราดีสักอย่างหนึ่งทุกอย่างในร่างกายก็ดีแต่ร่างกายถ้าหัวใจเราไม่ดีทุกอย่างก็พังหมดนะครับ จำเป็นสำหรับผู้ศรัทธานะครับควรที่จะดูแลปรับปรุงและชำระล้างหัวใจของเขาให้บริสุทธิ์อย่างสม่ำเสมอดังคำกล่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ว่ากอดอัฟละฮะมันซักกาฮาวะกอดคอบะมันดัสซาฮา นะครับแน่นอนผู้ขัดเกลาชีวิตย่อมได้รับความสำเร็จ และแน่นอนเหลือเกินผู้หมกมุ่นทำแต่ความชั่วย่อมล้มเหลวนะครับ ทำแต่ความชั่วล้มเหลวหมดส่วนเรื่องการยืนหยัดด้วยลิ้นคือการที่เราระมัดระวังสิ่งที่จะถูกเปล่งออกมาว่าจะไม่ทำให้พระองค์ทรงกริ้วโกรธให้พูดแต่สิ่งที่ดีงาม ดังเรื่องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮะวะกูลูกอลันซะดีดา โอ้บรรดาผู้ศรัทธาโอ้บรรดาผู้ศรัทธาเอ๋ยจงยำเกรงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจงกล่าวด้วยถ้อยคำที่เที่ยงธรรมและก็เที่ยงตรง อะฮซาบอายะห์ที่เจ็ดสิบ หะดีษจากท่านอบูซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า อิซาอัศบะฮะอิบนุอาดัม ฟะอินอะฎออะ กุลลฮาตุกัฟฟิรลิซาน ฟะตะกูลูอิตตะกิลลาฮ์ฟีนาฟะอินนามานะฮนุบิกะ วะอินอิสตะกอมตะอิสตะกอมนา ฟะอินอะวะอะวะญัดตะอะวะญัดนา กล่าวว่าเมื่อลูกหลานของอาดัมตื่นขึ้นในตอนเช้าอวัยวะทั้งหมดของเขาก็จะนอบน้อมต่อลิ้นของเขาและกล่าวว่าจงจงจงเกรงกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกี่ยวกับพวกเราแท้จริงพวกเราเป็นเพียงสิ่งที่ท่านเป็นสภาพของเราขึ้นอยู่กับท่าน คือขึ้นอยู่กับลิ้น หากท่าน หากท่านเที่ยงธรรมเที่ยงตรงเราก็จะเที่ยงธรรมและก็เที่ยงตรงเช่นเดียวกันและหากท่านเอ็นเอียงเราก็จะเอ็นเอียงเช่นเดียวกันนะครับ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนะครับ การตักวานั้นครอบคลุมคำสั่งเสีย นะครับวิธีการและหนทางในการช่วยเหลือและก็ปรับปรุงลิ้นและหัวใจนะครับมันมีแนวทางครับการที่จะปรับปรุงลิ้นและหัวใจเนี่ยมีอะไรบ้าง อันหนึ่งเลยช่วยเราดีขึ้นลิ้นและหัวใจดีขึ้นหนึ่งคือการขอดุอาจากอัลลอฮ์เพราะดุอานั้นเป็นกุญแจสำคัญ เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราเกิดความดีงามเกิดความผาสุกในดุนยาและอาคิเราะห์ นะครับบ่าวทุกคนเนี่ยต้องมุ่งที่ขอดุอาให้อัลลอฮ์นั้น ขอดุอาให้อัลลอฮ์นั้นให้เรามีมีการยืนหยัดอยู่บนศาสนาของพระองค์อย่างเที่ยงตรงและก็อย่างมั่นไม่เอ็นเอียงไปไหน อย่างที่ว่านบีเคยสอนเราว่าท่านรอซูลสอนเราว่ายามุกัลลิบ อัลกุลูบิซับบิตกอลบีอะลาดีนิก โอ้ผู้พลิกผันหัวใจ ขอพระองค์ทรงทำให้หัวใจของฉันนั้นหนักแน่นอยู่บนศาสนาของพระองค์ด้วยเถิดนะครับขอจากอัลลอฮ์ให้เรามีหัวใจที่มั่นคงและหนักแน่นดุอาทุกวันนะครับขอดุอาจากอัลลอฮ์เพราะว่า จิตใจของเราเนี่ยมันพลิกผันได้ทุกเวลาทุกเมื่อเชื่อว่านะครับใครอย่าว่าเราว่าจิตใจนั้นเข้มแข็ง อาหรับพูดไว้ว่าอะไรผมฟังมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว บอกว่าจิตใจคนเนี่ยเหมือนกับขนนกในทะเลทราย วันหนึ่งลมมันแรงก็หมุนขึ้นไปบนสูงสุดไปบนฟากฟ้า วันหนึ่งลมไม่มีไม่พัดก็ตกลงมาอยู่ที่พื้นดิน เพราะจิตใจคนเนี่ยความเข้มแข็งเนี่ยมันแล้วแต่วันบางวันนี่เข้มแข็งมาก บางวันทะเลาะกับคนนั้นคนนี้มาจิตใจอ่อนแอได้นั้นขอดุอาต่ออัลเลาะห์ไว้นะครับให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งและใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหวกับสิ่งใดทั้งสิ้นถึงแม้จะตายก็ยอมตายเพื่อศาสนานะครับ อันที่สองแสวงหาความรู้เพราะว่าความรู้นั้นจะแยกแยะระหว่างความดีและความชั่ว นะครับ มีที่หลายบทจะส่งเสริมให้เราแสวงหาวิชาความรู้นะครับแล้วก็อ่านกล่าวว่าอุลฮัลยัสตวิลลซีนะยะละมูนวัลลซีนะลายะละมูนซุมัรอายะที่เก้าบอกว่า จงกล่าวเถิดนบีจงกล่าวเถิดมุฮัมมัดว่าคนที่รู้กับคนที่ไม่รู้นั้นเท่าเทียมกันหรือนะครับเป็นคำถามว่าคนที่รู้กับคนที่ไม่รู้เท่าเทียมกันไหม แน่นอนไม่เท่าเทียมกันหรอกครับคนที่รู้เนี่ย ก็ต้องรู้คนที่ไม่รู้ก็ต้องศึกษาความรู้นะครับอันนี้อันที่สามอันที่สามก็คือการเลือกคบเพื่อนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อัลมารอูอะลาดีนิคอลีลิฮิฟัลยันซุรอะฮะดุกุมมันยุคอลิลุนะครับ อันนี้จะบอกว่าอะไรคนเรานั้นมักคล้อยตามนิสัยเพื่อนสนิท แม้กระทั่งเรื่องของศาสนาด้วยก็เช่นกันดังนั้นพวกท่านทุกคนจงคัดเลือกหรือเลือกคบเพื่อนที่ดีนะครับเพราะบางคนคบเพื่อนนะครับเพื่อนเอนแล้วก็เอนตาม ไม่มั่นคงนี่สำคัญมากนบีสอนเราว่าท่านสอนว่าการซักล้างจิตใจต้องเลือกคบเพื่อนด้วยสุภาษิตไทยก็มีนะ ว่าคบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาธรรม เหมือนกันนะครับความดีงามต่างๆอันนี้รายงานโดยท่านอบูดาวูดสี่ผู้ศรัทธาต้องระลึกถึงเสมอว่าวันหนึ่งเราต้องไปยืนอยู่หน้าพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วันกิยามะห์เราต้องไปยืนหน้าพระองค์แล้วสอบสวนความดีความชั่วต่างๆทำดีอะไรไว้ทำชั่วอะไรไว้ วะมัยยะมัลมิสกอลซะรอตินค็อยรอนยะเราะ วะมัยยะมัลมิสกอลซะรอตินชัรรอนยะเราะ ใครทำความดีความดีเอาไว้เพียงธุลีธุลีดินเขาจะได้เห็นมันในวันกิยามะห์และใครทำความชั่วไว้เหมือนกัน เท่าเพียงธุลีดินเขาก็จะเห็นมันในวันกิยามะห์เหมือนกันเพราะนั้นแล้วอย่าหวังที่จะหลบหลบซ่อนอัลเลาะห์เลยในวันกิยามะห์ทุกอย่างจะเผยหมดเลยนะครับเพียงแต่ธุลีดินคือเล็กมาก นะครับเห็นหมด อันที่ห้านะครับ การต่อสู้กับจิตใจและการบังคับจิตใจให้ทำตามความต้องการของตัวเองอันที่ห้าคือการบังคับจิตใจนะครับเพราะจิตใจของคนเรามันมีนับสูนะครับความต้องการเนี่ยไม่มีใครต้องการทำความดีหรอกทุกคนต้องตามตามใจตัวเองอยากจะนอนไม่อยากตื่นมาละหมาดซุบฮีนะครับ อยากทำนู่นทำนี่อันนี้คือกิเลสของตัวเองครับจิตใจตัวเองนับตัวเองอยากทำนู่นทำนี่อยากกินนู่นกินนี่อยากสูบนั่นสูบนี่ ทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำทั้งนั้นแต่เราต้องต่อสู้กับจิตใจของตัวเองและพยายามหักห้ามจิตใจนะครับนับสูตัวเองเนี่ยสำคัญมาก คนที่ชนะนะครับชนะบุคคลอื่นนั้นไม่ยากหรอก แต่ชนะใจตัวเองนี่มันยากยิ่งกว่า เราต้องพยายามเอาชนะให้ได้ใจตัวเองนะครับไม่เอ็นเอียงไปสู่สิ่งที่เป็นของฮารอม อัลลอฮ์ห้ามอะไรไว้เราก็ไม่ทำนะครับทำสิ่งที่ดีงามอย่างเดียวนะครับเรารู้เนี่ยว่ามันไม่ดีแต่ว่าจิตใจเราอยากนะผมเข้าใจว่าจิตใจทุกคนอยากหมดกิเลสมันอยากอยากทำนู่นอยากทำนี่ บางสิ่งที่บาปเราก็ต้องไม่กระทำนี่แหละเรียกว่าชนะใจตัวเองให้ได้ ชนะคนมาเป็นร้อยคนแต่แพ้ใจตัวเองไม่มีประโยชน์เลยนะครับชนะใจตัวเองให้ได้นะครับ แล้วก็บรรดาผู้ศรัทธาทุกคนเนี่ยนะครับ จะต้องทำความดีงามเอาไว้นะไม่มีการหยุดพัก เราเป็นคนดีแล้วก็ต้องพยายามทำความดีเอาไว้ไม่มีการหยุดพัก จนกระทั่งนะ ความดีต่างๆมันจะหยุดก็ต่อเมื่อเราสูญสิ้นคือดับสูญและตายไปแล้วนั่นเองเพราะฉะนั้นการทำความดีต่างๆเนี่ยไม่มีการหยุดพักนะครับไม่ว่าหยุดพักปิดเทอม หยุดพักทำความดีสักระยะหนึ่งเป็นนู่นเป็นนี่หยุดพักความดีสักระยะหนึ่งไม่ได้ เราทำความดีตลอดเมื่อละหมาดห้าเวลานี้ก็ไม่ใช่ว่าจะหยุดพักไม่ได้นะ คนป่วยต้องละหมาดนะ นะครับตามสภาพที่เราละหมาดกันเรายืนไม่ได้เราก็นั่ง นั่งไม่ได้เราก็นอนเราต้องละหมาดวิธีการมันมีไม่ใช่ว่าหยุดนะเพราะว่าคนป่วยแล้วหยุดละหมาดไม่ใช่ เราต้องเรียนรู้ว่าละหมาดอย่างไรเวลาป่วยละหมาดอย่างไรเนี่ยต้องเรียนรู้เลยว่ามีความรู้สำคัญแยกแยะได้ว่าเวลาเดินทางละหมาดอย่างไร ทำอย่างไรทำอย่างไรเพราะฉะนั้นเราจะมาอ้างว่าเราป่วยเราหยุดละหมาดนั่นไม่ได้ถูกลงโทษนะครับเราก็ละหมาดเท่าที่เราทำได้เวลายังไงป่วยก็ละหมาดย้ำได้รวมกันระหว่าง ดูรีกับอัสรีแล้วก็มักริบกับอิชาอาจจะละหมาดทีละหมาดรวมในสองเพราะคนป่วยละหมาดได้เป็นย้ำ ก็ต้องเรียนรู้นะว่าละหมาดย้ำนี่กอซอไหมแยกไหมอะไรไหมก็นั่นแหละต้องเรียนรู้ไปว่าทำยังไงทำได้หมดแล้วก็ละหมาดนั่งนั่งยังไงไม่ได้นั่งนอนนอนยังไงนะครับอัลเลาะห์ทรงกล่าวไว้ในซูเราะห์ฮัจญ์นะครับว่าวะบุร็อบบะกะฮัตตายะตีกันยะกีนจงทำความดีเอาไว้ละหมาดรบดีต่ออัลเลาะห์และพระเจ้าของท่านฮัตตายะตีกะ อันยะกีนอันยะกีนคือความตายความดีไม่มีการหยุดไม่หยุดนิ่งไม่มีการหยุดไม่มีการพักทำทุกวันทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะต้องดับสูญไปข้างนึงนั่นแหละคือความถูกต้องแล้วนะครับสุดท้ายนี้นะครับ เรา ขอให้เราและท่านทั้งหลายเนี่ยจงยืนหยัดในศาสนาของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและอย่าได้เป็นหนึ่งนะครับจากบุคคลที่เชื่อฟังต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาชั่วระยะเวลาหนึ่ง เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งแล้วก็ฝ่าฝืนต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพราะว่าการงานเพราะว่าการงานของผู้ศรัทธานั้นจะไม่มีวันสิ้นสุด นะครับเว้นแต่ความตายเท่านั้นเพราะฉะนั้นเราต้องทำความดีตลอดเวลานะครับจนกระทั่งเราตายไปอะกูลกอลิฮาซาอัสตัฆฟิรุลลอฮะอัลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนะมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิฮัมดันกะซีรอนฏอยยิบันมุบาเราะกันฟีฮิกะมายุฮิบบุร็อบบุนา วะยัรฎออัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุวะฮดะฮูลาชะรีกะละฮ์ อัชฮะดุอันนะนบียนะมุฮัมมัดอับดุฮุวะรอซูลุฮ์อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะอะลาอาลีวะอัศฮาบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรอ อัมมาบะดุ ฟะยาอัยฮันนาสอิตตะกุลลอฮะฮักกะตุกาติวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูนวะอ์ตะซิมูบิฮับลิลลาฮิญะมีอา วะลาตะฟัรรกูอินอัห์ซะนัลหะดีซิกิตาบุลลอฮ์วะค็อยรุลฮะดีฮัดมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะชัรรุลอุมูริมุฮดะซาตุฮาวะกุลลุบิดอะตินฎอลาละห์อะลัยกุมบิลญะมาอะห์ฟะอินนะยะดัลลอฮ์อินนะยะดัลลอฮิมันญะมาอะห์วะมันชะซะชะซะฟินนาร์อินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตะฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมา อัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัด วะรฎัลลอฮ์วะรฎัลลอฮุมะอะนิลอารบะติลคุลฟาอิรรอชิดีน วะอันอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนวะอะนิตตาบิอีนวะตาบิอีฮิมบิอิห์ซานิอิลายอมิดดีนวะอันนามาฮุมรับบิกะวะอิห์ซานิกะยาอัรฮัมมารรอฮิมีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีน วะอะซิลลชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมมิรอาดาอัดดีน วัจอัลฮาซัลบะลัดอามินันมุตมะอินนาวะซาอิรวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบิลอาลามีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะฮ์วะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะฮ์วะกินาอะซาบันนาร์อิบาดัลลอฮ์อินนัลลอฮะยะมุรุบิลอัดลิวัลอิห์ซานวะอีตาอิซิลกุรบาวะยันฮาอะนิลฟะฮชาอิวัลมุนกัริวัลบัฆยะอิซุกุมละอัลละกุมตะซักกะรูนวะเอาฟูบิอะฮดิลลาฮิอิซาอาฮัดตุมวะลาตังกุซุลอีมานะบะดะเตากีดิฮาวะกัดญะอัลตุมุลลอฮะอะลัยกุมกะฟีลาอินนัลลอฮะยะละมุมาตัฟอะลูน ฟัซกุรุลลอฮะฟัซกุรุลลอฮะอะซีมะยัซกุรกุมวัชกุรูฮูอะลานิอามิฮิยะซิดกุมวัลลอฮุยะละมุมาตัซิฟูน อิกอมะตุศศอลา